พี่เมย์ก็เลยจะมาสอนท่าอีกท่าหนึ่งที่หลายๆคนนะคะเรียกร้องกันเยอะมากและก็มือใหม่หลายๆคนนะคะต้องอยากทำท่านี้มากค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Story เมย์และนี่คือรายการเมย์อยากทำ EP ที่ 11 เฮ้ยไกลไป ตอนนี้เราก็มาถึง EP ที่ 11 แล้วนะคะแต่ว่า EP ที่แล้วนะเมย์ได้สอน kickflip ไปเมื่อ EP ที่ 10 คือผลตอบรับดีมากก็คือน้องๆนะคะหลายๆคนนะคะที่ได้ดูคลิปสอน kickflip ของพี่เมย์ไปเนี่ยก็บอกมาว่าเฮ้ยพี่เมย์ผมทำได้เลยครับเพราะว่าพี่เมย์ครับพี่เมย์ทำคลิปดีมากเลยครับเข้าใจมากเลยครับแบบพี่เมย์ก็ปลื้มปิ่มอกปิ่มใจมากเลยนะคะที่น้องๆหลายคนนะคะชอบคลิปที่พี่ทำนะคะวันนี้นะคะพี่เมย์ก็เลยจะมาสอนท่าอีกท่าหนึ่งที่หลายๆคนนะคะเรียกร้องกันเยอะมากและก็มือใหม่หลายๆคนนะคะต้องอยากทำท่านี้มากค่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าท่าอะไร มันก็คือท่า Pop shove it ค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะเป็นท่าที่แบบว่าเหมือนจะเป็นท่าพื้นฐานก็ได้นะเพราะว่าคนที่เริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดนอกจากจะ ollie แล้วยังต้อง pop shove it ได้อีกนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบท่าที่ basic อะเป็นท่าที่ basic แล้วพี่คิดว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปกว่าที่เราจะฝึกนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่เมย์เนี่ยจะมาสอนแบบละเอียดแบบละเอียดยิบๆเลยนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยเข้าใจแล้วก็ไปทำตามกันได้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูการวางขาของท่า Pop shove it กันเลยนะคะพี่เมย์นะคะจะวางขาเฉียงๆประมาณอย่างนี้นี่แบบไม่ได้ตรงไปอย่างนี้นะคะถ้าเกิดเราตรงอ่ะมันจะพอเราปัดเท้าไปข้างหน้ามันจะกระโดดยากนะคะอันนี้จะบอกก่อนว่าส่วนตัวนะส่วนขาหลังนะขาหลังพี่จะวางเกยมา เกินมาแบบเดี๋ยวให้มุมกล้องดูนะคะเกินมาแบบนี้ค่ะ นี่ถึงว่าเราต้องเขี่ยแผ่นไปข้างหลังอะใช้ความรู้สึกก็คือวางแบบเต็มครึ่งฝ่าเท้านะคะเพื่อให้เราแป๊กและเขี่ยแผ่นไปข้างหลังได้ถนัดนะคะส่วนตัวพี่ชอบวางแบบว่าเกินๆอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเขี่ยแผ่นไปข้างหลังง่ายมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราใช้ความรู้สึกเหมือนเรากระโดดไกลค่ะกระโดดไกลก็คือย่อตัว แล้วก็ กระโดดไปข้างหน้าอย่างนี้ นี่เราใช้ความรู้สึกเหมือนเรากระโดดไกลเลยนะคะเพราะว่าเราต้องกระโดดมาข้างหน้า หรือว่าถ้าเกิดใครนะคะน้องๆมือใหม่นะที่ยังไม่คล่องนะกับการทำท่า pop shove it นะคะพี่ก็แนะนำให้ลองไปใช้ความรู้สึกกระโดดไกลแบบให้ warm อย่างนี้ก่อนก็ได้ warm แบบเนี้ย warm แบบ พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วเราอาจจะ warm แบบว่าขาถีบไปข้างหลังด้วยแบบอย่างนี้ โอ๊ยไอ้เหี้ยผิดจังหวะ
เฮ้ย <laughs> ผมนึกว่าลมแล้วเมื่อกี้
แบบอย่างนี้ เอ๊ะทำไมวะ
<laughs> อ่ะมา มันช่างมันเถอะ
ช่างเถอะไอ้เหี้ยคุณลืม
<laughs> เออ
ก็ warm เหมือนว่าเรากระโดดไกลนะคะส่วนเทคนิคที่พี่อยากเพิ่มเติมนะคะก็คือให้เราย่อตัวและให้เราใส่น้ำหนักไปที่แบบว่าตัวพุ่งไปข้างหน้า ใส่น้ำหนักตัวพุ่งไปข้างหน้าแล้วเราก็แป๊กแล้วเราก็กระโดดมาข้างหน้าเลยแล้วก็ อะไรอย่างนี้นะคะ พอเราแป๊กแล้วอ่ะให้เราย่อตัวกลับมารับแผ่นนะคะ เพื่อให้เราไม่ล้มแล้วก็เขาเรียกว่าทรงตัวบนสเก็ตบอร์ดได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าถ้าเกิดเราไหลจะเป็นแบบไหนนะคะ เวลาเราจะทำแบบไหลมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราทำไปกับพื้นเลยนะคะ แค่เราต้องใช้ใจในการกระโดดไปข้างหน้านะคะเราก็ลองไหลเบาๆก่อนวางขาอย่างที่เมย์บอกแล้วก็ ใช้ไหล่หน้าของเราอ่ะเป็นการช่วยแบบว่า หมุนไปอย่างเงี้ยเข้าใจปะเดี๋ยวดูลักษณะตัวนะคะ ว่าพี่เมย์อ่ะทำตัวไปประมาณไหนมันจะใช้ไหล่ประมาณเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ใช้มากนะคะ แค่ใช้แบบว่าปุ๊บอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะ มาค่ะน้องๆดูสังเกตนะคะ <laughs> ไอสัตว์ เราก็ใช้ในการย่อรับนะคะ เดี๋ยวดูอีกรอบนะ คือเราแบ็คแล้วก็เวียงไหล่มาข้างหน้า เพื่อช่วยให้แผ่นเราปัดไปข้างหลัง แล้วก็ช่วยให้ตัวเรากระโดดมาข้างหน้าด้วยนะคะ อีกรอบนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะ อยากให้มันสูงหรืออยากให้อะไรอ่ะ เราก็ทำแบบเตี้ยๆให้มันคล่องก่อนแล้วเราค่อยไปเพิ่มความแรงนะคะ คือแป๊กแรงๆนะคะ มันก็จะสูงมากขึ้นนะคะ
มีข้อเสริมครับ
ค่ะ
เนื่องจากผมเคยทำคลิปสอน pop shove it ไปแล้ว ก็มีหลายคนบอกว่าถ้าอยากจะให้มันสูงอ่ะ เราต้องวางเท้าหลังเหมือน ollie แล้วก็แป๊กลงไปตรงๆ เพื่อให้แผ่นมัน flip เอ้ยเพื่อให้แผ่นมันหมุน เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวให้เขาทำให้ดูไหม
เดี๋ยวให้พี่ถาทำให้ดู
แต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่ก็ฝึกแบบนี้ไปก่อน มันจะ feel แบบ shove it ไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าอยากให้มันสูงอ่ะ ต้องวางเท้าประมาณนี้ เนี่ย เท้าหน้าวางอย่างนี้ เท้าหลังวางอย่างนี้
เท้าหน้าวางแบบที่เขาบอกปะ
ใช่ แล้วเท้าหลังวางเหมือน ollie แล้วพอจะเล่นก็คือย่อแล้วก็ป๊อปลงไปตรงๆ แผ่นน่ะมันจะไม่ได้หนีไปข้างหน้าเยอะด้วย แผ่นมันอยู่ใต้เท้าเราพอดี
ลอง
มันจะแบบ มันจะประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวลองไหลให้ดูดีกว่า แต่มันก็อยู่ที่จังหวะเลยนะ บางคนที่มันเล่นนะเคยเห็นพวกฝรั่งเล่นแบบปุ๊บขาพับขึ้นมาอย่างเงี้ยรอ ถ้าอยากจะฝึกแบบผมให้ได้นะฮะก็ลองไปเตะแบบเมย์ก่อนก็คือเล็กๆเตี้ยๆแบบนี้ก่อนนะครับให้เขี่ยให้เรารู้จังหวะตอนที่เราเหยียบก่อนนะครับผมแต่พอที่เราได้ปุ๊บอยากจะข้ามของอยากจะให้สูงเนี้ยก็ต้องวางขาหลังแบบที่ผมบอกก็คือวางเหมือน ollie แล้วก็กด แล้วก็ตอนที่จังหวะกดลงไปแผ่นติดพื้นอ่ะให้เราเขี่ยไปด้านหลังด้วยมันจะสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวลองทำให้ดู
เออ สวย
ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน
มุกปะมุกปะ มุกปะ
หมวกเหี้ยอะไรหลุมเบลเลอร์เลย เออนั่นแหละโอเค
ก็คือวางขาหลังเหมือน ollie ใช่ปะ
ใช่ เอา
ไม่ก็ทำได้
ลองวางแบบที่เธอสอนตอนแรกดิเธอก็แป๊กเหมือน ollie อ่ะแล้วเธอจะได้ท่าใหม่ T60 flip <laughs> แปรเลี้ยวเลยอ่ะ ถ้าควักแรงหน่อยก็เป็น T60 flip เลย
เออ โอ้ยกูปวดขาเลย
<laughs> ถ้าอยากให้มันสูงอะวางเหมือน ollie
เออ
แต่ถ้าอยากเขี่ยแบบชิวๆเล่นสวยๆอย่างเงี้ยก็วางแบบเออวางแบบเธอ
ก็วางแบบพี่ แต่ก็ทำให้มันชินก่อนถ้าเกิดจะทำให้มันสูงก็จะเจ็บบ่อยนะคะ
ใช่มันจะหาจังหวะยากหน่อย
ใช่อ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับท่า Pop Shove It นะคะเดี๋ยวพี่นะคะจะใส่ภาพ slow ในการทำท่าให้ดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ข้อผิดพลาดของมือใหม่ให้ด้วยนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยไปปรับตัวดูนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวสอนแบบแรกก่อนนะคะ แบบเตะ Pop shove it แบบชิลๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรานำขาหน้าเนี่ยมาวางไว้หลังน็อตนะคะ โดยขานะคะ ห่างจากน็อตประมาณ 2 ข้อนิ้วนะคะ ต่อมานะคะขาหลังนะคะ เราวางขึ้นมาค่ะ เลยออกจากแผ่นนิดหนึ่งนะคะ ให้ใช้ความรู้สึกนะคะ คือนิ้วของเราอ่ะสามารถจิกแผ่นแล้วก็ถีบไปข้างหลังได้นะคะ นี่เลยค่ะ เหมือนเรายืนเขย่งเลยนะ แบบประมาณนี้เลยนะคะ โดยครึ่งฝ่าเท้านะคะ ยืนแบบเต็มๆอย่างนี้เลยค่ะ ลักษณะตัวนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ให้เราย่อตัวนิดนึงนะคะ ก้มหลังนิดนึง แล้วก็ให้เหมือนเราอ่ะจะพุ่งไปข้างหน้านะคะ เหมือนคล้ายๆกับกระโดดไกลเลยนะคะ แล้วเวลาเราแป๊กนะคะ ให้เราใช้ไหล่หน้านะคะ ช่วยนะคะ โดยการเหวี่ยงไปข้างหน้านิดหนึ่งนะคะ มันจะช่วยให้เรากระโดดไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ เอาทุกอย่างมารวมกันนะคะ แป๊กเหวี่ยงกระโดดมาข้างหน้านะคะ แล้วย่อรับแผ่นนะคะ จะทำให้ท่าสวยขึ้น แล้วก็ลดการพลาดของท่านี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นท่า Pop shove it แบบสูงๆนะคะ สามารถข้ามของได้แล้วก็ลงสเต็ปได้นะคะ ท่านี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะคะ เราก็วางขาหน้าไว้เหมือนเดิมเลย ส่วนขาหลังนะคะ เราวางแบบเต็มๆครึ่งฝ่าเท้านะคะ เหมือนกับ ollie เลยค่ะ ส่วนลักษณะการแป๊กนะคะ จะแตกต่างตรงที่ท่านี้นะคะ จะแป๊กตรงๆไว้ที่พื้นนะคะ พร้อมเขี่ยขาหลังไปนะคะ มันจะทำให้สูงขึ้นนะคะ ส่วนตัวนะคะก็ย่อเหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ ไหล่ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ ตัวสำคัญที่สุดนะคะ ให้เราเหมือนเราพุ่งไปข้างหน้านะคะ จะทำให้ท่านี้ง่ายขึ้นนะคะ เราเอาทุกอย่างมารวมกันนะคะ ขาหลังนะคะ แป๊กไปตรงๆที่พื้นพร้อมถีบไปข้างหลังนะคะ แล้วก็กระโดดมาข้างหน้าค่ะ เวลาที่เราจะทำท่า pop shove it แบบไถนะคะ ให้เราเกร็งขาหน้านะคะ และวางขาเหมือนเดิมเลยค่ะ ลักษณะตัวก็เหมือนเดิมนะคะเหวี่ยงตัวไปนิดนึง แล้วก็กระโดดมาข้างหน้าค่ะ แบบนี้เลยนะคะ การเตะป๊อปแบบชิลนะคะ เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีแรงนะคะ เพราะว่าเขี่ยแผ่นไปข้างหลังนิดนึงแล้วก็โดดมาข้างหน้าค่ะ ต่อมาเป็นการเตะแบบสูงนะคะ เราก็เกร็งขาหน้าไว้เหมือนเดิมนะคะ วางขาแบบที่สอนเลยนะคะ เวลาเราแป๊กนะคะ เราจะแป๊กไปตรงพื้นตรงๆ แล้วก็ถีบแผ่นไปข้างหลังแล้วก็โดดเข้ามาค่ะ
อุ้ย
เวลาที่เราอยากจะข้ามของหรือว่าลงสเต็ปนะคะ แนะนำให้ทำ pop shove it แบบสูงนะคะ และเกร็งขาหน้านะคะ แป๊กแล้วก็โดดมาข้างหน้าเลยค่ะ อย่าลืมย่อรับแผ่นด้วยนะคะ จะทำให้ท่าเนี่ยสวยแล้วก็ไม่พลาดนะคะของการข้ามของนะคะ
เทคนิค
ให้เราย่อขานะคะ จัดเท้าแล้วมองไปที่สิ่งของค่ะ พร้อมแป๊กกระโดดมาข้างหน้าเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลขานะคะ ถ้าเกิดเรากังวลเนี่ยจะทำให้เราพลาดง่ายขึ้นนะคะ
เอาละค่ะหลังจากที่เราไปดูการวางขากันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าส่วนมากน้องๆมือใหม่ชอบผิดพลาดอะไรบ้างไปค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือไม่กล้ากระโดดค่ะขาหลังเราอาจจะแป๊กแต่ว่าตัวเราไม่กล้ากระโดดนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะไปดูค่ะ อย่างนี้นะคะแป๊กแต่ว่าเราไม่กล้ากระโดดมาข้างหน้าก็คือเท้าหน้ายังติดอยู่กับบอร์ดอยู่นะเพราะว่าตามจริงแล้วอ่ะเราต้องกระโดดมาข้างหน้าโดยการที่เท้าเราไม่ติดกับบอร์ดแล้วคือโดดมาอย่างนี้เลย นะคะต่อมานะคะคือไม่แป๊กค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ เหมือนเราไม่กล้าเหมือนเราไม่กล้า แป๊กแรงเกินไปเหวี่ยงตัวมากเกินไป คือเหวี่ยงตัวจะเปิดไหล่ไปอย่างเงี้ยมากเกินไปค่ะ แผ่นมันจะหนีตัวเราไปเลยนะคะอีกแบบหนึ่งนะคะคือเราโน้มตัวแบบว่าเปิดอย่างเงี้ยเยอะเกินไปนะคะเดี๋ยวเรา เจ็บมือ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ก้มตัวค่ะแบบว่าเหมือนว่าเราไม่พุ่งไปข้างหน้าค่ะเราแบบว่าหลังตรงตัวตรงอย่างนี้เลยนะคะเป็นไงคะไปดู
อืม
มันมาแต่มันสามารถล้มได้ง่ายมากเลยนะคะทุกคนมันจะทำให้เราเจ็บง่ายแล้วก็ทำให้เราพลาดบ่อยนะคะแล้วก็วางเท้าหลังผิดค่ะมันเป็นแบบนี้ค่ะ แบบวางเท้าหลังแบบว่าลงมาข้างล่างอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ วางเท้าเลยออกแผ่นเยอะเกินไป
จริงเหรอ มีคนยืนท่านั้นเลยเหรอ
มีน้องส่งคลิปให้ดู
จริงเหรอ
น้องโดดแบบกูเลย
อ๋อ
แบบนี้เลยนะคะ
เออนั่นแหละมันไม่ถนัดหรอก
มันไม่ถนัด
พูดถึงว่าถ้าไหลด้วยอะไรด้วยมันก็ไม่ได้หรอก
แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะคือวางแบบเต็มเท้าแบบเต็มเท้าอย่างนี้เลยค่ะ
วางเหมือนยืนกับพื้นอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้ละ
วาง แบบเราวางกับพื้นเลย ขนาดที่ทำเป็นนะกูยังไม่ลงเลย
อืม
คือมันมาเว้ยแต่ว่ามันจะฟลิปมันจะไม่ลงนะมันจะยากมากเลยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับข้อผิดพลาดของน้องๆมือใหม่นะคะใครนะคะที่บอกว่าดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจก็ขอโทษจริงๆนะคะกูได้แค่นี้จริงๆและถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่เมย์ด้วยนะคะแล้วก็ขอฝาก IG พี่เมย์ด้วยนะคะลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างเช่นกันค่ะฝากกดติดตามแล้วก็ที่สำคัญนะอย่ากดข้ามโฆษณา อย่ากดข้ามโฆษณานะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเมย์นะคะเจอกันครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย